มีอยู่วันหนึ่ง เด็กชายแดงเป็นเพื่อนกับพี่ต้นไม้ เขารักกันและเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก ต่อมา แดงได้โตขึ้น แดงเลยบอกพี่ต้นไม้ว่า พี่ต้นไม้ ฉันอยากได้เงินมาปลูกบ้าน พี่ต้นไม้จึงบอกว่า เอาผลไม้จากฉันไปขายสิ แดงก็นำผลไม้จากพี่ต้นไม้ไปขายก็ได้เงินมาสร้างบ้าน ต่อมา พอแดงโตขึ้น แดงก็อยากแต่งงาน แดงก็บอกว่า พี่ต้นไม้ ฉันอยากจะแต่งงาน พี่ต้นไม้ก็บอกว่า เอากิ่งก้านของฉันไปขายสิ แล้วแดงก็เอากิ่งก้านไปขาย เสร็จแล้ว ต่อมา แดงก็เริ่มแก่ชราลงไป แดงก็เดินมาหาพี่ต้นไม้ แล้วบอกว่า พี่ต้นไม้ ฉันเหนื่อยจังเลย ฉันขอพักใต้ต้นไม้พี่ได้ไหม พี่ต้นไม้จึงบอกว่า ได้สิ นอนตรงนี้แหละ จากนั้นแดงก็นอนหลับแล้วก็ตายไปบนใต้ต้นไม้